รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นี่เคลราชินีแห่งผักใบเขียวท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการที่เราทำธุรกิจขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเราหนีไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องทางหน้าร้านแบบเดิมๆหรือจะเป็นช่องทางใหม่แม้แต่การเกิดขึ้นของสิ่งที่เรียกกันว่า Plant Factory ในประเทศไทยอย่างนี้ก็ต้องอาศัยกลยุทธ์การตลาดที่ไม่ต้องเด็ดต้องเหนือกว่าใครและที่สำคัญมันต้องเป็นนวัตกรรมทางการตลาดด้วย ตามผมมานะครับ
ตอนที่เริ่มคิดจะทำโรงงานพืชเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ตามมาเลยคือ คุณมีโรงงานพืชแล้วเนี่ยมันมี output ทุกวันนะ
ใช่
เพราะว่ามันมีผักโตขึ้นมาคุณต้องตัด คนที่สนใจรู้จักเริ่มรู้ว่าเราทำโรงงานพืชก็มาถามว่า
ครับ
แล้วโรงงานพืชอ่ะทำเสร็จอ่ะผักเอาไปขายใคร
เอาไปขายใครนี่แหละ
เพราะว่าต้นทุนเราสูง
นั่นสิ
ต้นทุนนี่ตกโลหนึ่ง200
จริง
200กว่าบาทต่อโลนะครับเขาบอกต้นทุนแบบนี้คุณจะไปขายใครวะ เพราะผักตลาดก็120เองอะเราเลย
ทำไงฮะ
มีที่นี่ เราต้องการจะทำโมเดลธุรกิจเพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า
อ่าฮะ อ่า
มันไปได้
อ่าฮะ
ก็เลยมีบริษัทลูกขึ้นมาชื่อ LED Farm
ครับ
มีหน้าที่เอาผลผลิตของโรงงานพืช
อือฮึ
ไปขาย
ลึกไปเลยฮะถ้าอย่างนั้นธุรกิจตรงนี้ที่บอกว่าเป็นแสงประดิษฐ์
ครับ
แล้วเราก็เป็น Smart Farmer ด้วย
ใช่
มันจะต้องมี Product อะไรที่เกิดขึ้นจากแสงประดิษฐ์กับ Smart Farmer ตรงนี้ออกมาณปัจจุบันตอนนี้ที่ทำออกมาเนี่ยครับ
ใช่ ณ ตอนนี้ที่ทำออกมาเดี๋ยวต้องขออนุญาตเล่าตรงนี้นิดนึงนะครับว่าย้อนกลับไปไม่ไกลประมาณสัก2
ตอนนี้ที่ทำออกมา ฮะ ได้ครับ
ปี 3 ปีนะครับตอนที่เริ่มคิดจะทำโรงงานพืชเนี่ย
2 ปีให้หลังฮะ ครับ
สิ่งที่ตามมาเลยคือ คุณมีโรงงานพืชแล้วเนี่ย มันมี output ทุกวันนะ
ใช่
เพราะว่ามันมีผักโตขึ้นมาคุณต้องตัด
มันโตทุกนาทีนะฮะใช่
ใช่ ตอนนั้นคำถามก็เป็นคำถามในทีมงานเลย แล้วไอ้ผักพวกนี้จะไปไหน เพราะตอนแรกเราตั้งใจว่าเราอะ
เออ อ่า
มาจากอิเล็กทรอนิกส์นู่น เราทำป้ายทำแสงสว่าง แล้ว
เออ
ตอนนี้จะมาทำโรงงานพืช
อ่าฮะ
เพื่อจะบอกชาวบ้านว่า
อืม
เราเป็นบริษัทที่สร้างได้และรับสร้างให้ชาวบ้านเขาทั้งวางระบบ
อืม อืม
ควบคุมแสงเทียมในอาคารในโรงงานพืช
ครับ ครับ
คำถามของทีมงานคือแล้ว เรามีโรงงานพืชก่อนคนอื่นเพราะเราต้องสร้างให้ได้ก่อนทำให้สำเร็จก่อน
อ่า ถูกถูก
output ออกมาทุกวันทำไง
เออนั่นสิ
ใหม่ๆตอนที่เป็นสเกลแค่แลบเนี่ยแจกพนักงานทานทุกวันเลย
อ่าฮะ โอ้มีหน้าล่ะ
มีผักออกมาแจกก็ปลูกทดลองปลูกพอเป็นโรงงานแล้ว
อ่า ครับ ครับ
output มันเยอะขึ้นทำไงจะมานั่งแจกไม่ไหวคนที่สนใจรู้จักเริ่มรู้ว่าเราทำโรงงานพืชก็มาถามว่า
เออ อืม ครับ
แล้วโรงงานพืชอ่ะ ทำเสร็จอ่ะ
นะ
ผักเอาไปขายใคร
เอาไปขายใคร
เพราะว่าต้นทุนเราสูง
นี่แหละ นั่นสิเออจริง
ต้นทุนนี่ตกโลหนึ่ง200 200กว่าบาทต่อโลนะครับเขาบอกต้นทุนแบบนี้คุณจะไปขายใครวะเพราะผักตลาดก็120เองอ่ะ
ขาย ก็นั่นดิขายเศรษฐีก็ไม่ว่าหรือขายใครกันแน่
ก็ตอนนี้ผมขายอย่างที่บอกไง600บวกไปถึง800 900ก็ขายได้อยู่
โอ้โหครับ
เราเลย
ทำไงฮะ
มีที่นี่บริษัทที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ชื่อ LED Farm
LED Farm
เป็นบริษัทใหม่
อ๋อนี่คือบริษัทใหม่
ใช่
ครับ
เราต้องการจะทำโมเดลธุรกิจเพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า
อ่าฮะ อ่า
มันไปได้
อ่าฮะ
ก็เลยมีบริษัทลูกขึ้นมาชื่อ LED Farm
ครับ
มีหน้าที่เอาผลผลิตของโรงงานพืช
อืมฮึ
ไปขายเพื่อพิสูจน์ว่ามันมีทางไป
อ่าฮะ อืมครับ
ทีนี้ LED Farm มันมีผลผลิตอะไรบ้างก็
นั่นสิมันมีอะไรบ้าง
ผักสด
ผักสดหนึ่งอืม
วางขายใน Modern Trade
ครับอืม
5-6 ชนิด
เช่นอะไรบ้างครับห้าหกชนิดอืม
คะน้าใบหยิก kale
คะน้าใบหยิกเคล
ตั้งโอญี่ปุ่น
ตั้งหัวญี่ปุ่น
มิซูน่า LED Farm ก็มาทำขายผักสดแล้วก็รวมทั้งแปรรูปผักอย่างเช่นอันนี้
อ่า ผักสด แปรรูป อย่างที่กำลังเห็นอยู่นี้
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
คือที่เห็นอยู่นี้ก็คือมาจากผักเหมือนกัน
ใช่คะน้าใบหยิก
อ๋อคะน้าใบหยิก
ใช่สมูทตี้แล้วก็ยังมีออกแบบ
ครับ
เขาเรียกว่า DIY บางทีลูกค้ายังไม่พร้อมกินก็ใส่ถุงแช่แข็ง
ใช่ อ่าอือฮึ
ลูกค้าโทรมาสั่งเก็บในตู้เย็นช่องฟรีซนะ
ครับ
อยากกินตอนเช้าปั่นกินเลย
จริง ปั่นกินได้เลย
ใช่
แสดงว่า Product ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยนะครับ
ผักอย่างเดียว
วันนี้ผักอย่างเดียว เลย
LED Farm เอาไป
ทำอย่างเดียวเลย
ขายสดก็ได้แปรรูปวางบนห้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
อืม อืม ครับอืมฮึ
Product ที่ออกจาก
อืม
ซีวิค มีเดียโรงงานพืชครับ
อ๋อครับฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่า Product ของเราคือผักอย่างเดียว
Product ของ ซีวิค มีเดีย คือผักอย่างเดียวแต่กำลัง
ผักอย่างเดียวเลย
research เรื่องสตรอเบอรี่อยู่
ผมนี่จะข้ามไปทำสตรอเบอรี่ด้วยอีกนะฮะ
เป้าหมายเราคือมีสตรอเบอรี่ขายทั้งปี
เพราะฉะนั้นจะพูดถึงเรื่องของทำยังไงให้คนรู้จักทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเนี่ยผมอยากจะทำเหมือนอย่างคุณชิงชัยหรือว่าจะเลือกคุณชิงชัยไปทำระบบให้ผมดีสิ่งนี้นี่คือการถ่ายทอดหรือทำกลยุทธ์การตลาดวันนี้เราเลือกอะไรครับ
ครับ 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 ตอนนี้เรามองตัวเองเนี่ยเป็นสองบริษัทกลยุทธ์ที่LED Farm ใช้ก็คือก็ โซเชียลอะ
ใช้โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียนะครับ
อ๋อ
ตอนที่ LED Farm ไลฟ์ครั้งแรกนะครับพาชมโรงงานพืช
ครับเป็นไง เออ
ตอนนี้คนชมไป 600,000 กว่าคนละ 600,000 กว่าวิวละ
หก 600,000กว่าวิวแล้วโอ
ใช่
้
มีคน ตามประมาณ 20,000 ออกงานแสดงสินค้า
ตาม ไปงานแสดงสินค้า
ไปงานแสดงสินค้า
ครับอืม
งานเกี่ยวกับพวก food อะไรพวกนี้ไปก็ให้เขารู้จักเขาก็
เนี่ยไป เออ
ให้ความสนใจนะมันคือของที่ไม่เคยมีมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ นั่นสิอืม
ออฟไลน์ก็ วิ่งเข้าหา Modern Trade ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Modern Trade ไม่ได้อยู่ใน ความคิดของเราเลยตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลยนะไม่ได้อยู่ในความคิดของ LED Farm ตั้งแต่แรก ๆ เลย
เหรอ
ความคิดแรกของ LED Farm คือจะขายคำว่าละแวก 1 กิโลถึง 3 กิโล
แถวนี้แหละ
จากที่นี่แหละใช้โซเชียลนี่แหละเพจ
เพจ
Facebook
IG
โปรโมทยิงไป
อ่า
ละแวก 5 กิโลกำหนดกลุ่มลูกค้าอายุเท่าไหร่ผู้หญิงผู้ชายนู่นนี่นั่น
อืม ครับ อ่า อืม อ่าฮะ
ไม่ work
เอาไม่ work เหรอ
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย
กลุ่ม
คนที่อยู่แถวนี้เขาอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียล
โซเชียลมีเดีย
เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง
เรื่องที่หนึ่งโอเค
คนที่รักสุขภาพจริง ๆ ผมว่า มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เออ
เวลาสอบถาม
อืม
เขาก็อยากจะให้ตัวเองแบบ healthy เปล่าวะผมไม่รู้นะ
เออ ไม่รู้ใช่ไหม
แต่อันนี้คือสองเรื่องที่เราคิดว่าเรา
อ่า
fail นะ
ครับ
ก็ยังไม่ไป modern trade เอาตรงๆ
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่ไปยังไงก็คิดว่าไม่ไปยังสู้กับมันต้องเอาคนแถวนี้มาซื้อให้ได้ เพราะว่า
อ๋อ
เราคิดว่าถ้าโมเดลนี้ประสบความสำเร็จคือเรามีโรงงานพืชอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
เรามี shop
ครับ
อยู่เนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
แล้วคนละแวกซื้อของเราเนี่ย
อ่า
มันเป็นโมเดลตัวอย่างเลยนะ ที่เราจะกระโดดไปบางรัก
อ๋อ ใช่
กระโดดไปพหลโยธินกระโดดไปบางแค
ใช่ ถูก
คือเราจะไปอย่างนี้เลยคุณมีตึกแถว4ห้อง5ห้อง
เออ
คุณปลูกผักข้างบนข้างล่างเปิด shop ขาย คุณไปหาลูกค้าละแวก
อ๋อนี่ไง
แต่มัน fail
อ๋อแต่ fail
เผอิญไปออกงาน
ครับ
งานอยู่งานหนึ่งผมจำน่าจะเป็นไทเฟก
ครับ
modern trade บริษัทหนึ่งเดินมาเห็นเรา
ครับ
เขาชอบเราเลยอ่ะ
โอ้เลย
เพราะว่าตอนที่ผมไปออกงาน ผมยกเอาโรงงาน
ไปโชว์
ไปโชว์เลยนะเขาเห็น
โอ้โห อืม
โอ้โหแบบ ขอมาเยี่ยมชมที่นี่
อืม อ๋อ
พอมาเยี่ยมชมที่นี่ปุ๊บ
ครับอืม
เขาขอให้เอาผักไปวาง
เข้าห้างเลยถ้างั้น
เข้าห้างเลย
โอ้โห
เขาบอก
เหรอ
เอาไปขายเลย
อือฮะ
นั่นคือ
เออ
เป็นก้าวแรกที่เราเข้า modern trade เสร็จ
เป็น modern trade
แล้ว modern trade แล้วเรามองว่า
อืม
เฮ้ย
อืม
ราคามันก็โอเคนี่ ถ้าเราไปแบบนี้แม้จะโดนหัก GP เรา
นู่นนี่นั่นอะไรฮะ
ก็ยังโอเคนี่ เราก็ยังกำไรนี่
เหรอ
เออเราก็ยังกำไรเสร็จปุ๊บก็ติดต่อ
อ๋อ
modern trade ที่อื่น
ครับ
ปรากฏว่า
เป็นไง
มันดี
อ๋อ
ผลตอบรับมันดี
เออฮะ
ผักที่เราวางใน modern trade
ครับ
วางวันนี้พรุ่งนี้หมดแล้ว
อือหือ
วางวันนี้หมดแล้ว
อืม
พรุ่งนี้หมดแล้ว
อืม
PC
ครับ
ในห้างโทรมา มาเติมผักเร็ว
เติม เติม
เติมผักเติมผักอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ
<laughs> แล้วครับเออฮะเออ อืม
success story
ครับ
ในการเข้า modern trade
นั่นคือ แสดงว่าไป Modern Trade เนี่ยไม่ได้คิดแต่ดวงมันพาไป
ตรงมันพาไปแล้วก็
แล้วสุดท้ายมันก็เลยเกิดเป็น business ขึ้นมา
ประสบความสำเร็จ ใช่
ครับนั่นแสดงว่า กลับมาตรงนี้
ครับ
คือถ้าฟังอย่างที่คุณชิงชัยบอกโมเดลคุณชิงชัยเนี่ยมันแบบตึกแถว4ชั้นมันก็สามารถทำได้ละแล้วก็มี area ที่สามารถถ้ามีลูกค้าจริง
ใช่
และถูกกลุ่มอยู่ในพื้นที่นั้น
ใช่
นี่ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่เราจะทำตลาดการตลาดไปถึงผู้บริโภคคนสุดท้ายถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เราคิดจะทำอย่างนี้ด้วยไหมครับ
เราคิดทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็ทำแต่แรกอยู่ด้วยอ๋อ
ใช่ แต่ตอนนี้ต้องรอเวลาว่ามันจะ
ฮะ อ่า
success หรือเปล่า ถ้า success เราขยายแน่
ครับ ฮะ
ครับ
โอ้โหดูมาถึงตอนนี้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับติดตามตอนต่อไปได้ใน BTimes